เอามีวันหยุด พามาชมสวนทุเรียนนะครับ อันนี้ต้น มังคุดสวนทุเรียนบ้านดอนฮี กำลังออกหมากนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศกำลังดีๆครึมๆฝนจะตก มาเบิ่งสวนทุเรียนเพิ่นนะครับ อยู่ใกล้ๆผ่านไปผ่านมาตลอด บ่ได้แวะจักเทื่อก็เลยแวะเบิ่ง ตอนนี้กำลังเป็นหมากนะครับ เป็นป่ายางเก่า เพิ่นเราออกสวนยางพารานะครับ ละมุดก็มีบ่ เจ้าของสวนก็จักไปไส